สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า มื้อนี้ลงห้วยลงฮ่องคือเก่าจ้าพี่น้อง ลุ่มน้ำชี หมายเก่าหมายเดิม บ่าวเอ็มคือเก่าจ้า มือสะดุ้งนะคะ บ่าวเอ็มทักทายพี่น้องนะ
สวัสดีครับ
เนื้อจ้า บ่าวเอ็ม หลานเขยจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นก็เป็นคนมายก ยายม้วนก็มาถ่ายเพิ่นนั่นล่ะ ยายม้วนบ่ได้ยกเองดอกจ้า มาถ่ายลูกถ่ายหลานเพิ่นมาหาอยู่หากินจ้าพี่น้อง น้ำหลากมารอบสอง รอบนี้ก็บกไปสองมื้อ บกไปสองมื้อกลับมาขึ้นใหม่ หลายกว่าเก่าแล้วพี่น้อง น้ำมาจากข้างบนชัยภูมิ กาฬสินธุ์พังลงมานะคะ จักบ่ฮู้ว่าจะทุ่นมื้อใด แต่มันยังใสๆอยู่ น้ำก็คงจะขึ้นต่อไป มื้อนี้ก็ตามลุ้นนำกันจ้าว่าเฮาสิหมานปลาสะดุ้งบ่จ้ามื้อนี้ นี่ถนนจ้าพี่น้อง เส้นทางไปเขื่องใน ไปบ้านท่าศาลาและบ้านท่าสีทวนพี่น้อง เส้นทางนี้นะคะ สัญจรไปมานะคะ แต่ก็ได้ยกสะดุ้งหม่องนี่พี่น้อง เพิ่นสิว่าอันยกไปเฮ็ดอีหยัง บ่าวเอ็มยกไปเฮ็ดอีหยังทุกมื้อ พี่น้องเพิ่นมายกเฮ็ดหยังทุกมื้อ เดี๋ยวสิไปถามบ่าวเอ็มให้ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังปลาทุกมื้อ พี่น้องจ๋า สิถามบ่าวเอ็มเด้อ เพิ่นยกสะดุ้งทุกมื้อนี่ เพิ่นยกปลาที่ได้ เพิ่นเอาไปไส เพิ่นได้ปลา ปลายกซุมื้อเอาไปเฮ็ดหยัง เพิ่นว่า พี่น้องเขามาถาม เอาปลาไปเฮ็ดหยังบ่าวเอ็ม
ขายครับ
จ้ะ ขายอันปลาสร้อยที่ได้นี่
ขายส่ง
ได้มื้อละจักกิโล หลายสุด
15
มื้อละ 15 โล บัดนี้ขายอยู่นี่ ขายอยู่ในที่นี่แม่นบ่
แม่นครับ
คนกายไปกายมาเพิ่นก็แวะซื้อ บ่าวเอ็มก็ได้ขายได้ จากวิกฤตให้เป็นโอกาส ปกติก็กรีดยาง กรีดยางบัดฝนก็ตก หน้ายางเปียกก็ได้บ่ได้กรีดเนาะ ก็ได้มาหารายได้ทางนี้จ้ะพี่น้อง ได้มื้อละ 15 โล บางมื้อก็ได้ บางมื้อก็บ่ได้เนาะ เออ มื้อได้น้อยที่สุดได้จักบาท
มื้อได้น้อยที่สุดก็ 4-5 โลนี่แหละครับ
เออ 4-5 โลก็ขายอยู่เนาะ พอได้จับ พอได้บาย ปุ่นทั้งปุ่น เพิ่นก็ยกอยู่ปากหนึ่งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลุ้นนำกันบ่าวเอ็มสิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้ พาพี่พาน้องมาลุ้นสะดุ้งมื้อนี้มาแต่เช้าเลยพี่น้อง 6 โมงเช้ายายม้วนออกมานะคะ เพื่อจะนำคลิปให้พี่ให้น้องได้ชมนะคะ เพิ่นว่าถืกยามมื้อเช้ายายม้วนก็ได้มายามมื้อเช้า แต่ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ตามลุ้นนำกันค่ะ อ้าว ยกแล้วพี่น้อง อุ้ย นั่น นั่น มาแล้ว เออ เอาตัวทีบ่มา
ตัวทีก็ตัวห่างมันหมุน
อู้ ปลาสร้อยกับปลาอันนั้นงามๆเลย ปลาหากล้วยแต่ละเนาะ เอาโลดปลาน้อยนะ บีขึ้นมา อู้ เนี่ยใส่เต็มเด้พี่น้อง เอาเมือแล้วแต่เช้าพุ้น
อย่าดอกนะอยู่สวด
นั่นเฮ้ย นั่นเฮ้ย
ลวดเป็นทางกับใครเนี่ยเว้ยคนได้ล้านค่ายม่วนดีกว่า
หากินหลายอย่างเนาะบางคนก็หาเอียนหา ได้เอียนได้หยังได้แน่นี่
มันจะเอียด
กระบัง
เยซูมือก็บังก็ได้
เอียนผ้าไป
ว่าไป ลงมอง
มันตัวใหญ่
บริการง่วงมือนี่เพื่อนนี่ ข้าไป
ได้เอียนก็ได้ปลาก็ได้
ว่านมันบ่แล้ว
อุ้ยนั่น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 ได้แล้ว โอ้ยสะดุ้งยังมีปองรอดอยู่บ้านนี่อุ้ยมันรอด มันคือขาดคักแท้ ขาดคักแท้ ดงเดงดงเดง เอาทิ่มไปแบบนี้เนาะ เอาทิ่มไปแบบนี้จังได้หมานนะทั้งนี้เขาคือบ่ได้
โอ้ยหมูจะยับได้ยับไปไหนเนี่ยน่าจะเป็นเกียร์กิน
โอ้ยปลาน้อยรอบนี้เฮ้ย ปลาดปลาซิวมาด้วยนะปลาดเอาแม่เอาแม่
เอาที่ไหนใหญ่
เอาตักเอาเอ็มลงไปตักไว้หน่อย ตักใส่ถุงตักไว้ย้ายสิไปออมเอง ปลาซิวมา มันคือมาวะปลาซิวเริ่มมาวะ อีกแล้วเห็นบ่ เบิ่งโพดบ่อีก โพดบ่บ่ต้องหาว่ามุมเด้อ เฮานี่แปน บ่ทันได้จักสอดอยู่เอ็มเอ้ยบ่ทันได้จักสอดอยู่ อู้นั่นดิปลาหางแดง หางแดงหนึ่งตัว บีขึ้นเถิงเลย ปลาหางแดง บีขึ้น เออ ซื้อมาไว้บ่ห้ามลักเอาไปใส่บุแม่แบบเป็นขวดนะ ของหยังของหยัง โอ้ของ อีหนึ่งเต็ม ไปยังไง ปลาตัวลายๆปลาอะไร อุ้ยอุ้ยช็อตนี่ช็อตนี่ช็อตนี่พี่น้อง โอ้มาแล้วโอ้ยไว้ขาดใส่ละ ผูกในเปียงละอันกุ้งอยู่ม่องใด บ่แล้วมันเหมาะอันที่อยู่มันมีหูแท้เห็นบ่ ถือกอยู่กระรอดนี้เบิด หูหลายบ่ เออ นั่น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  ฟากมือนั่น ฟากมือนั่น ผูกในกุ้ง มาผูกไว้ นั่นละหม่องปลาออก ซื้อเลย ซื้อเลย วาย ขาดซื้อ ป๊าด ขาดซื้อนั่นเบิด เสียกอยู่ในกระเป๋าเฮาไว้เบิ่งกันนะ อีกจักรอบเบิ่งพี่น้อง อ้าว รอบนี้ฟาวค่ะ จังได้ก็บ่มี อุ้ย ว่ามันมีปลาดิฮะ บ่แม่นนั่น อุ้ย บ่เบิ่งนั่น <laughs> เออ เอาเก็บ มันเฮาก็มา เออ มาตัวเดียวของเพิ่นมาเป็นฝูง ของเฮามาทีละโต โอ้ย โอ้ย ไปเอาแม่ ไปเอาแม่ พุ่น ทั้งพุ่นพี่น้อง ป๊าด ใส่ละนะ กะตาบ่เอามานำซะมาบ้านนี่ อุ้ย ได้ช็อตใหญ่แถวบ้านเจ้า ย้ายหม่องหาหม่องได้จนได้เนาะ 4 เซนก็มีพี่น้อง ปลาสร้อยแม่งามๆ โอ้ ปลามองบ่ตา
ปลามอง
หมานบ่ เออ พ่อใหญ่ก็หมานปลามองของเราอยู่ บ้านสิเอาปลากุ้งบ้านนี่ อุ้ย เอาหลายอย่างเนาะ ไป หากิน น้ำมาก็หากินปลาเท่านั้นตัว ฮะ บ่
มันจะว่ามันจะกินเตอ
บ่
ตัวเดียว
<laughs> บาดนี้พี่น้อง ตีรุ่นนำกัน โอ้ย ปลาข่อยไปใส่พี่น้อง กากไก่เอ็ม ไปเข้าไปบางหันน่ะ ทันมันบ่ สิทันมันบ่ โว้ย มันไปเปบักใหญ่หนึ่งมันออกไปนี่นี่ มันบ่ทันมันเลย มันเลย เออ
เอาขึ้นมาเนี่ย ปลาเนี่ย นั่นเด้อ เอาขึ้นมาเนี่ยฮะ เอากระสังไปใส่ เอา
เอากระสังพี่ เอากระสัง
<laughs> ได้ไปเงียบ่
โอ้ย
เป็นตาขี้คร้านทหาร
โอ้ย
เจ้าเซาเก็ม ถิ่มมันไว้ ถิ่มมันไว้ อย่าไปยก ฮะ
ก็บ่โดดบ่ดีดบ่ดีได้ยัง
เออ
อันนี้ปลาเนี่ย
เอ้ย เบิ่งพี่น้อง ขึ้นมากันเอ็ม ป๊าด สวดว่างั้น โอ้ย มีแต่ปลาขาวอีไทย
เอาขึ้นมา ฟิวจับที่นั่น
เออ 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 พูน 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 หางตัวนั้น
เออ โอ้
โอ้ย มีแต่แนวเนาะ
โอ้ ปลาอันนี้
ขาวอีไทยตัวงามงาม
เตะออกเบิดเลย
โอ้ คนน่ะก็เลย
ยกเลย
ม้วนน้ำเขาสิมีทรงปลาบ่ทนน่ะ มันมาไล่ปลา
ได้ครับ ได้เกลือครับผม
เปิดกล้องมันเป็นจังซี่ รอบนี้จะหมานไหม บ่โดดเว้ยน่ะ
บ่โดดเลย
อุ้ย มันไปใส่
รอบนี้บ่าวเอ็มไปธุระ บอกให้ยายม่อนยกแทนพี่น้อง อยากเห็นยายม่อนยกสะดุ้งมาชมเด้อพี่น้อง สิหมานบ่หมาน
มันเฮ็ดไม้อะไรอย่างแบบนั้น มันเฮ็ดสิสูงโพด ป๊าด ปลาน้อยตัวนั้นเฮ้ย มันได้ตักไม่ค่อยไม่น่า มีแต่ปลาซิว อยู่ในกระตา
ถ้วยบ่
เออ อยู่ในกระตาซ่าน่ะ เห็นปะ จะดึงไปทางนั้นเดินที่ถือขากล้อง
ตัวเขียวๆ นี่บ่
เออ ก็ไม่ให้นาเนิกบ่
ฮะ ปลาซิวนี่บอกเขาไว้อยู่เด้อล่ะ เอาไว้แนววันสิไปเฮ็ดประจำไว้ ปลาหน่อยนะ
มันบ่ได้ปลา มันบ่ได้ปลาซิวปลาจอมนะ ปลาซิวแบบนี้ อ่ะ อ่ะ เอาเนี่ย
เอาหยัง
เปิดเลย
โอ้ย
โอ้ย เปิดแล้ว เปิดแล้ว
โอ้ ไปละ เอาไว้ใช้นี่มัน ไปกล้านี่ได้บ่ ไปเบิด
บัดบ่าวเอ็มยกได้แต่ปลาสร้อยพี่น้อง ยายม่อนยกได้แต่ปลาซิวพี่น้อง